สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอุ้ม
สวัสดีค่ะ น้องอุ้ม Channel ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดพุทธอุทยานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามตัวเลขของแม่ตะเคียนที่ วัดพุทธอุทยานแห่งนี้นะคะ มาค่ะตามน้องอุ้มมาเลย เข้ามาที่วัดพุทธอุทยานนะคะ จะมีพระพุทธรูปใหญ่ค่ะ อยู่หน้าวัดทางเข้าวัดนะคะ ทางเข้าไปสถานที่ปฏิบัติธรรมที่วัดพุทธอุทยานค่ะ ดูนะคะ พระพุทธรูปสวยงามค่ะ องค์ยิ้ม ปางยิ้มนะคะ ปางยิ้ม เป็นปางเบิกเนตรนะคะ พี่ว่าถอยพี่ว่าถอยเป็นไหม มาค่ะเรามาดูเลขแม่ตะเคียนนะคะ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็จะมาตามตัวเลขแม่ตะเคียนนะคะ
เราจะมาขอ
งวดที่แล้วก็มีผู้โชคดีนะคะ
ที่ตรงนี้ก็
ถูกไปเต็มๆเลยค่ะ 42 วันนี้เรามาตามตัวเลขกันนะคะ
ให้โชคให้ลาภ
มาค่ะ เรามาตามตัวเลขแม่ตะเคียนกันค่ะ
คนทุกท่านนะคะที่มานะคะนี่คือทีมงานของเรานะคะ มานะคะแม่ตะเคียนนะคะ ก็จะ แกะสลักนะคะ เป็นรูปนะคะ เป็นรูป เจ้าแม่เลยนะคะ จุดธูปขอนะคะพอดีปู่บอกว่าก็จุดได้ตัวไหนเนาะเหมือนกับที่แอดมินจุดเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าตัวเลขยังอยู่หรือเปล่านะคะ
ท่านผู้ชมคะ
ยังอยู่ไหมน้อง
ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ดูตัวเลขนะคะ
ที่ปู่บอกว่าเมื่อกี้นะอู้ตัวเดียวกันเลยเนาะ
3ที่นะคะ ตัวเดียวกัน 3ที่เลย
โอ้ยสองตัวเดียวกัน
429นะคะ
จุด
ค่ะ
429แต่ว่าแอดมินจุดได้924นะคะ ตัวเลขสวยมากเลยนะคะ ตัวเดียวกันสลับที่กันอยู่แค่นั้นเองนะคะ มีช่างนะคะที่ฝีมือนะคะก็จะแกะสลักนะคะ
ก่อนที่จะจากลานะคะ ก่อนที่จะจากลาก็
รูปพระแม่นะคะ
ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้กับ
พลังงานนะ ก็ให้โชคให้ลาภ
กดไลค์กดแชร์ให้กับนิดหน่อย Channel แล้วก็น้องอุ้ม Channel ด้วยนะคะ
คนหลายท่านนะคะที่มา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ